สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ใครได้ที่หนึ่ง จัดอันดับราศี มีลุ้นรางวัลในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นการจัดอันดับคนดวงดีมีลุ้นในงวดนี้กันนะคะ ก่อนอื่นในทุกต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนมองไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่อันดับที่ห้านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ต้องกระตือรือร้นนะคะ ทำงานอะไรก็ตรวจทานให้ดีๆหน่อย แล้วก็จะระวังผิดพลาดในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะใช้เงินตามอารมณ์ของตัวเอง จะใช้จะจ่ายอะไรคิดให้ดีๆ ระวังจะเสียดายเงินทีหลังนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่สำหรับท่านที่โสดค่ะ ขออยู่กับตัวเองก่อน รู้สึกเฉยๆกับความรัก ส่วนใครที่มีคู่แล้วระวังความไม่ใส่ใจกัน ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจแบบไม่พูดนะคะ และเรื่องราวสุขภาพก็ให้ระวังโรคภูมิแพ้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่สี่เลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ชาวราศีมีนจะมีความสุขกับการทำงาน ช่วงนี้ไฟแรง แพชชั่นล้น ลุยงานได้แบบยาวๆเลยค่ะ มีเกณฑ์การตัดสินใจใช้เงินด้วยความเร็วแสง อาจจะต้องลดความเร็วแล้วก็ไตร่ตรองไว้ให้ดีๆก่อนด้วยนะคะ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนเข้ามาแบบชัดเจนว่าเขาชอบเรา และเป็นคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ สำหรับใครที่มีคู่แล้วให้ระวังการประชดประชันกัน หรือว่าพูดจาไม่ดีใส่กัน จะทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งแย่นะคะ สุขภาพให้ระวังเจ็บตัวเพราะความซุ่มซ่ามของตัวเองด้วยค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่สามนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ การงานดีแบบที่คาดหวังเลยนะคะ ยอดขายเป็นไปตามที่ตั้งเอาไว้ แต่ต้องตั้งใจกับงานให้มากๆ มีเกณฑ์ว่าเงินเข้ามาเยอะ เข้ามารัวๆ แต่ก็ใช้เงินเยอะ ต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีๆค่ะ ใครโสดอยู่รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานไว้ก่อนช่วงนี้ค่ะ โฟกัสแต่เรื่องของการงาน เรื่องเงินมาก่อนเรื่องอื่นเลยนะคะ ใครมีคู่แล้วให้หมั่นเอาใจใส่ดูแลกันบ้าง อย่ามัวแต่สนใจเรื่องของตัวเองมากจนเกินไปค่ะ สุขภาพให้ระวังปวดหลังท้องอืดอาหารไม่ย่อยด้วยนะคะ มาถึงอันดับที่สองแล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ สำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์มีเกณฑ์ว่างานเยอะเข้ามาให้ท่านต้องรับผิดชอบ แถมยังมีนายมาคุมคอยดูแลผลงานของเราอยู่ด้วย ช่วงนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีโชคลาภจากผู้ชายมีอายุ และก็มีเกณฑ์ได้เงินเป็นก้อนเลยค่ะ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนอายุมากกว่าเข้ามาให้ความสนใจ แต่ติดอยู่ที่เราจะยอมเปิดใจหรือเปล่านะคะ ส่วนใครมีคู่แล้วความสัมพันธ์ราบรื่นดี หากมีเวลาให้หาทริปสั้นๆเพิ่มความหวานแก่กันก็จะดีค่ะ สุขภาพให้ระวังกล้ามเนื้ออักเสบปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ให้ระวังเรื่องของความเด่นมากไป จะทำให้ขัดใจกับเพื่อนร่วมงานได้ค่ะ มีเกณฑ์รายรับรายจ่ายไม่สมดุลกัน แนะนำว่าอย่าตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ใครโสดอยู่จะมีคนผ่านมาให้พูดคุยแล้วก็ผ่านไป ยังไม่เป็นที่ถูกใจสักเท่าไหร่ค่ะ ใครมีคู่แล้วให้ระวังมีปากมีเสียงกัน และทำให้ความรู้สึกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลดน้อยลงนะคะ สุขภาพให้ระวังปวดเมื่อยเนื้อตัว ครั่นเนื้อ ครั่นตัวค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับราศีมีลุ้น ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ